ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง ขอบคุณสี่ล้านดวงใจกินยากันปวดขาเนี่ยแม่บ้านผู้หนึ่งเขาอั่นพี่เลี้ยงแม่ใหญ่เลาอั่นเมียบ้านเขาไปอยู่บ้านเขาเขาเซามาเลี้ยงแล้วงานก็เลยตกอยู่กับเจ้าของผู้เดียวบัดนี้เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดงานผู้เดียวเบิดซุแนวเลยเทิงเป็นพี่เลี้ยงน้องเทิงเป็นแม่บ้านเทิงเป็นพี่เลี้ยงผู้เฒ่า เป็นพี่เลี้ยง จากเป็นพี่เลี้ยงน้องกลายมาเป็นแม่บ้าน บัดทีนี้ได้เลี้ยงแม่นายนำบัดนี้ แม่นายอายุหก ผู้เลี้ยงเพิ่นเขาบ่อยู่แล้ว ตอนนี้เมียบ้านไปรักษาตัวเขาก็เป็นหอบคือกันนะพี่น้องให้เป็นหอบจั่งซี้ล่ะ ก็เลยได้ตกหนักกับเจ้าของมัน เป็นหวัด เลยรับภาระเบิดบัดนี้เฮ็ดผู้เดียวสามอย่างเทิงเป็นพี่เลี้ยงผู้เฒ่าเทิงเป็นพี่เลี้ยงน้องเทิงเป็นพี่แม่บ้านสามอย่างเลยพี่น้องเอ้ยสามอย่างอยู่ในผู้เดียวเลยสามอย่างอยู่คนเดียว รับเละงานนี้รับเละรับงานเละแต่มันรับเงินเละเลยขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลัง